สวัสดีครับทุกท่าน และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม World of Warships และเรือที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือเรือประจันบานของสัญชาติอเมริกานะครับ จะเป็นเรืออู่ต่อเรือลำใหม่นะครับ ของเมื่อ patch เมื่อไม่นานมานี้ครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมอันดับแรกแล้วก็มาดูส่วนยกระดับกันเลยครับว่าผมจะเล่นเป็นยังไงครับ อ่าลำเนี้ยผมก็จะใส่เป็น กันป้อมปืนพังครับ ลดโอกาสติดไฟน้ำรั่วครับ เพิ่มระยะปืนรองครับ แล้วก็ ดับไฟน้ำรั่วเร็วขึ้นครับ แล้วก็พรางครับ แล้วก็ลดการกระจายศูนย์ ของปืนหลักครับ จุดเด่นของลำนี้นะครับ ก็จะมี skill F นะครับ skill ไฟส่องกบของเรานั่นเองครับ ก็ สะสมครบแล้วเวลาตอนกดใช้ปืนหลักโหลดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ยุทโธปัจจัยโหลดเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรือเรียกง่ายว่าถ้าจะดึงประสิทธิภาพให้เต็มที่ก็คือเราสมมุติเราฮิวใช่ไหมครับ ฮิวเสร็จปุ๊บหมดปั๊บแล้วเราได้บวกต่อแล้วเรากดเนี่ยอันนี้โหลดเร็วขึ้นแล้วเราจะฮิวต่อได้เลยก็คือดึงประสิทธิภาพเรือได้สูงสุดครับคู่กับ skill F ถ้าเก็บเต็มแล้วนะครับ ส่วนธงผมก็ใส่ประมาณนี้ครับเป็นอ่านี่ครับลด ลดไฟไหม้เร็วอ่าเพิ่ม เอ เอ แรงขึ้นเพิ่มปืนรองอ่าวิ่งเร็วครับแล้วก็ฮิวเร็วครับ ส่วนผู้การลำนี้ครับผมจะเล่นเป็นสายอึดนะครับเดี๋ยวมาดู skill ผู้การกันเลยครับช่องแรกก็คือใส่เป็นกันป้อมปืนพังกับกันปตอพังครับช่องสองเป็นหมุนป้อมปืนเร็วช่องสามก็คือที่ขาดไม่ได้เลยอะดรีนาลีนรัดกับ อ่าอันนี้ครับทีมพื้นฐานเอาตัวรอดก็คือทุกอย่าง ซ่อมเร็วหมดครับสิบห้า สิบห้า แล้วก็เพิ่มของใช้ครับแล้วก็พรางครับแล้วก็กันไฟครับเพราะว่ากันเหนียวเพราะว่าเราติดไฟเราจะติดแค่สามจุดตรงกลางตรงหน้าตรงหลังครับเพราะถ้าอัพมาแล้วก็ลดโอกาสติดไฟได้ค่อนข้างเยอะครับ ถ้าไม่อัพนี่คือมองเห็นต่างมากเลย เราก็มาอยู่เซิร์ฟเอเชียของเราเหมือนเดิมครับแล้วก็ กดโซโล่ไปเลยครับ ไม่รู้จะรุ่งหรือเปล่า <laughs> ลำนี้จุดเด่นก็คือมีโหมดไฟส่องกบครับ ไฟส่องกบที่โคตรเกรียน หรือท่านผู้ชมจะใช้ตอน trade กาบก็ได้ครับตอนศัตรูตายใจไว้เห็นเรายิงไปตับหนึ่งแล้วเรากดไฟส่องกบแล้วก็ trade กาบยิงอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียของลำนี้นะครับก็จะมี ในเรื่องตัวเรือที่ค่อนข้างบางครับไม่หนาเหมือนมอนทาน่าสายวิจัย และกระสุนช้ากว่ามอนทาน่านิดนึงแค่นิดหน่อยไม่ไม่ต่างกันมาก แต่ความเร็วกระสุนช้ากัน แต่แบบถ้าคนเล่นเรือประจันบานมอนทาน่าหรืออะไรเงี้ยบ่อยๆจะรู้ครับเพราะว่ามันช้า Wisconsin จะช้ากว่านิดหน่อยนิดนึงจริงๆด่านที่เราได้ก็จะเป็นด่านเกาะน้ำแข็งนะครับ เป็นด่านเก็บของครับ เรือพิฆาตฝั่งละสามลำครับ นะครับ มี ซี วี ด้วยครับ แต่เราไม่ต้องห่วง ซี วี อ่า รูทเวลก็คงไม่กล้ามาตอมเราบ่อย ถ้ามันไม่โรคจิตจริงๆ เพราะเรามี เอ เอ Bird ครับ ลำนี้รู้สึกว่าจะมีแฟกอยู่ที่ แปด จุดครับ เอ เอ ห้าจุดแปด ก็ถ้าแฟกอยู่ครบก็ ถ้า ซี วี มันมาตอมมันก็เจ็บอยู่ครับ นี่เหมือนเราจะเป็นตัวท็อปฝั่ง เรือประจันบานลำเดียวครับ เราต้องทำเกม ให้ทีมโมงามิก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้ครับ ด่านเก็บของครับท่านผู้ชม นะครับ ลำนี้มันก็มีระยะยิงอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ ก็คือเดิมๆก็คือค่อนข้างไกลครับ ผมเลยจะไม่ใส่เพิ่มระยะยิงมาครับ ใน ตรงส่วนช่องที่สามครับ ผมจะใส่เพิ่มเป็นปืนรอง ปืนรองก็อยู่ เก้าสิบสอง ก็พอทำมาหากินได้นิดนึง ถ้าเจอเรือประจันบานอะไรเงี้ยก็พอได้ ผมมองว่า ระยะปืนหลักมันยิงไกลอยู่แล้วลำเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มระยะยิงครับ แต่บางท่านก็อาจจะอัพเป็น เมื่อไม่โดนเห็นตัววิ่งเร็วขึ้นก็ได้ครับ ลำนี้น่าจะวิ่งราวๆประมาณ สามสิบหก ครับ ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ครับ ถ้าอัพ skill นี้มา แต่ผมไม่อัพครับ เพราะว่า มันก็ไม่ได้พางดีถึงขั้นแบบหายตัวบ่อยขนาดนั้นครับตรงนี้ หลักๆผมก็จะวิ่ง วิ่งยิง วิ่งยิงหายตัวอะไรเงี้ยครับ ฝั่งเราเป็นนักคิมอฟครับ ตียามาโตะ จวก หายไปปืนหนึ่ง ยิงหายไม่ค่อยเยอะ น่าจะยิงมุมไม่ค่อยดี ไปแล้วครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง โห ดำหกสิบเมตร
Support the Allied target.
นะ เรือพิฆาตศัตรูมาแล้วครับ ข้างหน้าเรา เดี๋ยวเราไขออกก่อนครับ ไม่เรือพิฆาตก็เรือน้ำนะครับ ตรงหน้าเรา เพราะว่าเรือน้ำมันน่าจะเกิดตรงข้ามกันทั้งสองฝั่ง มันโอกาสน้อยที่จะเกิดแบบคนละเลนกันครับ นี่ไง นอร์สตาร์ชิมี่
Achtung, melde Zielposition.
แล้วก็โดนยิงไป เอา สามสิบ สแต็กเราครับนี่ครับ ถ้าเราไม่มีใครยิงภายใน อ่า สี่สิบวินาทีเนี่ย กี่วิแต่ผมจำไม่ได้ ขอดู ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือสแต็กเราจะลดเองครับ ตอนนี้เราคือเรารีบเก็บสแต็กก่อน เก็บไว้ก่อนไม่เสียหายครับท่านผู้ชม ลำนี้ก็ซิกมาค่อนข้างแม่นครับ กระสุนแม่นมาก โอ้ โห ลำนี้เก็บ stack ยากอยู่นะครับ ยิงไปไกลเกิน ผมจะยิงเรือใหญ่ก่อนนะ เก็บ stack ครับ เดี๋ยวเราค่อยหลอยนี่ พยายามดันไปกับเรือ ดำน้ำครับ
Teammate, I need your support.
ไม่โดนเลย ชีวิต stack น่าจะลด
All stations,
อักแลนมาได้ไงเนี่ย
support.
ไม่ใช่ไอ้นั่นโดนแล้วเหรอ เรือดำน้ำแล้ว โซน่ามันแปดโลด้วย โอ้โห ยิงอะไรวะเนี่ยทั้ง <laughs> ตกน้ำหมดเอา อะไรวะ ดีๆ กูตายอีก มาแล้วต่อของลอสตาชิมี่ครับ
Torpedoes direct front.
Enemy cruiser foundered.
Torpedoes direct front.
เราจะพยายามหลบ หลบได้เปล่า หลบได้อยู่ครับ นอตสตาชิมี่ใช้ต่อละต่อมาโหลดนาน ตอนนี้เราเปิดการ์ดไล่ยิงได้ ไม่ต้องกลัว ต่อมาโหลดนานเอาเรื่องอยู่ stack เก็บไม่เต็มทันทีครับท่านผู้ชม โอ้ย อักแลนหายนะ อยู่นะ เมื่อกี้ได้ยิงแล้วเราจะเป็นคนนำดันเลยแล้วกันครับ เพราะว่าไม่เห็นเรือน้ำเลย ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ ลำนี้ก็เก็บ stack ยากอยู่นะครับท่านผู้ชม พยายามยิงยิงให้โดนบ่อยๆครับลำนี้ นึกว่ามันจะเก็บง่าย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นลำนี้บ่อย แต่มันก็สนุกอยู่ครับ ลำนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เอ้า ยังไง โอ้ย ใครยิงวะเนี่ย
Torpedoes direct front.
เออ
Hull breach. We're taking on water quickly.
เราฮิวสู้เลยครับท่านผู้ชม ผมจะยังไม่ อันนี้ ผมน่าจะโดนหมัดสั่ง <laughs> แต่ก็ยังไม่โดน
Torpedoes astern.
โอเค ตอนนี้สแต็กเต็ม เราจะใช้ โหมดไฟส่องกบตอนจำเป็นเท่านั้นครับ ตอนนี้เรายังไม่ใช้ครับ
Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard.
Concentrate fire on that enemy warship.
Torpedoes dead ahead.
โอเค เรือดำน้ำศัตรูแถวนี้ครับ
All stations requesting fire support.
โอเค ตายแล้วครับ ต้องซ้ำ
Enemy submarine spotted.
โอเค ได้มาหนึ่งซี่ครับ
Torpedoes to starboard.
โอ้ย โดนต่อยแล้ว ต่อมันน่าจะถึงเรานะครับ อ่ะ ไม่ถึง โอเค เรายังมีดวงครับ
Torpedoes direct front. The ship is on fire. Torpedoes direct front.
ผมยังไม่กด R นะครับ ผมต้องติดไฟสองจุดหรืออะไรอย่างงี้ ผมชอบ R ผมไม่ตายอีก
Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard. Torpedoes astern.
ผมเดฟชาร์จไม่โดนครับท่านผู้ชม
Enemy battleship destroyed.
โอเคตายแล้วครับ ลำนี้ต้องเผื่อไกลๆหน่อยครับ อย่างที่ผมบอกก็คือกระสุนมันช้า ช้ากว่ามอนทาน่านิดนึง
Our team has taken the lead.
เผื่อใกล้แล้วมัน <laughs> มันแบบ
We destroyed an enemy cruiser.
ตอนผมไปเล่นครั้งแรกผมก็งงๆอยู่ โอ้ มันช้ากว่านิดนึง แล้วก็ late game แล้วตอนนี้ ไปคู่วงในได้ครับ เพราะว่า เรือมันเหลือน้อยแล้ว มันเหลือนอตสตาร์ชิมี่ครับ ข้ามได้ไหมเนี่ย เอาข้ามได้พอดี โอ้ ไม่เข้าเลย เรือ โอเคครับ มันเหลือแค่ซาเลมตัวเดียวที่เป็น ในนี้ อ้าว เจอด้วย เราเจอครับท่านผู้ชม เร็ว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  มามันยังไม่รู้ มันยังไม่รู้ ตอนนี้มันรู้แล้ว ตอนนี้มันรู้แล้ว มันรีบเลี้ยว ทันไหมเนี่ย โอ้ เหมือนไม่ยิงไม่โดนเลยอะ ไม่โดนจริงด้วยท่านผู้ชม โอ้ยิงตูดเรา แต่ไม่เป็นไรครับ เรา เก็บมันก่อนแล้วกัน มันอยู่ใกล้ อืม ทำไมกระสุนมันบานอย่างนี้เนี่ย นี่ ขอหมัดสั่งไม่ได้เหรอ <laughs> เนี่ยอีกสองตัวเราคาเค้นเดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่แล้วก็ไล่เก็บพวก พี บี ต่อ อ้าว ต้องได้แล้วแหละ
Enemy cruiser sunk.
โอเคเราไปกันต่อครับท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้ได้ damage ไม่เยอะเลยเกมจะจบแล้ว โอเคครับ
Enemy battleship destroyed.
เหลือสองลำครับ ยามาโตะข้างหน้ากับ นอสตาชิมิที่น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้ครับ ใน minimap เกมก็ถามว่าจบเร็วไหมมันก็กลางๆเกมตาเนี่ย มันก็ไม่ได้จบเร็วขนาดนั้นครับ แต่เรือศัตรูมันตายไป
Our victory is in sight.
เยอะมันไม่มีตัวให้เราได้ยิงต่อครับ ไม่สิท่านผู้ชม นอสตาชิมิอยู่แถวๆนี้อยู่กับเรา เรือเราโดน detect น่าจะอยู่ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ย อ๋อ นี่ไง <coughs> เราเจอ ยามาโตะครับ ขอได้ไหม
Spotter returning to ship.
โอเคครับ
Enemy battleship foundered.
กดอันนี้รอเลยไฟส่องกบรอเลยเผื่อ เผื่อมันไม่ตาย เมื่อกี้ แต่เราวนไปมันอยู่ตรงนี้ เรือพิฆาตมันปล่อยต่อมาจากตูดเรา นี่ไฟส่องกบของเรา ก็ค่อนข้างดีครับลำเนี้ย อะไรเนี่ย achievement ได้แค่ ปลดปล่อยฮาเคนเหลือไม่มีลำกงลำกล้องใหญ่เลยเกมจบเร็วครับท่านผู้ชม ลำเนี้ย ไม่ได้โชว์ achievement อื่นบ้างเลยเนี่ย นู่นอยู่นู่น โอเค ตาย ตาย เกมจบแล้วครับท่านผู้ชม ยี่สิบแต้ม เออโอ้ย นั่นเลือดเต็มเลย บับจะเลือดเต็ม นะครับ ลำนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ยิงโดนทั้งหมด หกสิบสี่ นัดครับ จมเรือไป หก ลำ น้ำรั่วหนึ่งครั้ง depth charge โดนหนึ่งนัด ช่วยการยึดหนึ่งครั้ง เก็บของสองอันครับ ซิไปสามห้องครับ ก็คะแนนทีมครับ ก็ได้ที่หนึ่งครับ เนื่องจากคิวไปหกคิวครับท่านผู้ชม ก็ยิงซีไปลำก็มีไอว่ายามาโตะอาร์คแลนด์ครับที่โดนเราซีไป เกมเนี้ย นะครับ depth charge โดน สี่พันเก้าร้อย ก็ใช้แต่ เอ พี Only ครับลำเนี้ย รับความเสียหายไป เก้าหมื่นหกพัน ครับ ก็มันเป็นโหมดเก็บของด้วยครับ รับเยอะอยู่แล้ว แล้วเราไม่ค่อยได้ฮิวเราเหลือฮิวตั้งสามชาร์จครับตาเนี่ย เงินก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมไม่มีบัญชีพรีเมียมครับ ก็เล่นแบบเท่าที่มันมีครับ นะครับ ประมาณนี้ครับลำนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ